สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมานะฮะรีวิวนะครับ น้ำยาใส่แบตเตอรี่นะฮะ Power Boost นะฮะขวดขนาด 30 cc นะฮะ ก็เติมช่องละ5 cc นะฮะอันนี้ฮะหลอดที่เขาให้มาด้วยนะครับผม นะฮะ ก็มาดูสภาพแบตกันนะครับผม นะฮะเป็นแบตนะครับ 3K นะฮะเป็น maintenance free นะฮะก็จะมีสติกเกอร์อย่างนี้เนาะแล้วมีที่เติมอยู่ข้างในนะฮะอันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะฮะ ยังไม่เคยแกะเลยนะฮะ ตัวแบตมี mark ไว้นะฮะก็คือนี่นะฮะ ปี62นะฮะ เดือนกุมภานะฮะอันนี้เดือนกุมภาปี65แล้วนะฮะก็แบตนี้ก็ได้1 2 3 4 1 2 3 3 ปีนะฮะ ก็มาดูกันนะฮะ สภาพโดยรวมนะฮะเป็นรถสายจอดเนาะ นะฮะเกิดกลางมากเลย ก็มาดูค่า CCA ของเขากันนะฮะ นะฮะมี210 CCA นะฮะโวลต์มี 11.74 นะฮะค่ามิลลิโอห์มมี 14.09 นะฮะ ครับ ค่าชาร์จเป็นศูนย์เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันเนาะ ลองมาสตาร์ทกัน ก็สตาร์ทได้นะครับผมแต่ว่าเสียงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าค่าไฟมีน้อยมากนะฮะครับ มาเราก็จะมาสาธิตวิธีใช้น้ำยานะครับ Power Boost นะครับผม นะฮะ ก็แบต maintenance ฟรีนะฮะก่อนอื่นนะฮะก็ลอกสติกเกอร์ออกนะฮะ ครับผมก็เช็คนะฮะระดับน้ำนะฮะนี่นะฮะมันจะมีขอบพลาสติกนะฮะ อยู่นะฮะขอบพลาสติกนะฮะอันนี้น้ำขาดหน่อยนึงนะฮะ ก็สามารถเติมไปได้เลยนะฮะวิธีการเติมน้ำยาคือเติมอย่าให้ ล้นขอบพลาสติกที่ยื่นลงไปนะฮะ นะฮะมันจะมีขอบพลาสติกตรงนี้นะฮะก็คือเนี่ยฮะเติมระดับถ้าน้ำมันเกินก็ต้องสูบออกหน่อยนะครับ ครับก็มาสาธิตวิธีการเติมกันนะฮะ ครับก็น้ำยา Power Boost นะฮะ นะฮะสูบออกใส่ช่องละ5 cc นะฮะก็นี่จะมีขีดบอกนะฮะ30 cc นะฮะ30 cc แล้วก็สูบเติมช่องละ5 cc ไปนะฮะจะใช้หลอดตัวนี้นะครับ สูบออกมา ให้มันได้ช่องละ5 cc นะฮะ โดยนับจากที่ขีดที่ตัวขวดน้ำยานะครับ นี่นะฮะไปแล้วนะฮะช่องนี้หนึ่งนะฮะ5 cc ผมก็จะใส่อย่างนี้ไปให้ครบทั้ง6ช่องนะฮะ พอใส่ครบเสร็จแล้วนะครับผม ก็มาดูวิธีการชาร์จนะฮะ ครับการชาร์จนะฮะเราจะสามารถใช้ตู้ขดลวดนะครับหรือว่าพวก switching สำเร็จรูปนี่ก็ได้นะฮะก็คือตู้ชาร์จตัวเล็กนะฮะนี่นะฮะ อันนี้ของ Foxer นะฮะ ขนาด5 แอมป์เนาะ นะฮะ วิธีชาร์จก็คือว่า ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่นะฮะที่ไม่มีมีระบบไฟนะฮะแนะให้ถอดขั้วลบออกนะฮะอันนี้ขั้วบวกนะฮะอันนี้ขั้วลบนะฮะแต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าที่ไม่มีระบบกล่องไฟนะฮะสามารถเสียบจ้ำได้เลยนะครับผม จำสายเครื่องชาร์จได้เลยนะฮะ เข้าลบนะครับ อันนี้เข้าบวกนะฮะ ครับ พอเสียบปุ๊บมันก็จะขึ้นนะฮะแล้วก็เสียบปลั๊กนะ เครื่องชาร์จก็จะทำงานนะฮะ มันจะมีอยู่2โหมดนะฮะมันจะมีโหมด เครื่อง ชาร์จแบบธรรมดากับชาร์จแบบ repair นะฮะ ก็ให้ใช้แบบโหมดธรรมดานะครับ ลองมาดูโหมดอันนี้ดีกว่านะฮะโหมดธรรมดานะอันนี้มันก็จะชาร์จขึ้นไปมีขั้นขีดของมันนะฮะ นั่นนะฮะ0 ถึง 100นะฮะตอนนี้อยู่ที่11โวลต์ ไฟเข้า 5.8 แอมป์นะฮะ อุณหภูมิ 21 องศาฮะก็จะปล่อยทิ้งนี้ไว้อย่างนี้นะฮะถ้าไฟอ่อนอย่างนี้นะฮะ แนะนะครับชาร์จประมาณ1วันนะฮะ ถ้าอย่างช้าสุดก็คือไม่ต่ำกว่า8ชั่วโมงแต่ถ้าจะให้เต็มจริงๆก็คือว่า ประมาณ1วันขึ้นนะครับ ลูกนี้โดยประมาณ1วันแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูค่าอีกทีแล้วว่าจะชาร์จต่อหรือไม่ชาร์จต่อนะฮะก็จะปล่อยเครื่องทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะทำงานทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูผลหลังจากเติมน้ำยานะฮะอันนี้ฝากนิดนึงนะฮะอันนี้อีกโหมดหนึ่งนะโหมด repair นะ โหมดนี้นะฮะ เนี่ยเวลาชาร์จเนี่ยนะฮะข้อเสียของเครื่องนี้คือมันเป็นอัตโนมัตินะฮะมันจะชาร์จได้แค่14โวลต์กว่าๆแล้วมันก็จะตัดทิ้งเป็น protect ของเครื่องมันนะฮะแต่ถ้ากดเป็นโหมด repair เนี่ย โหมดพันเงี้ยฮะ มันจะขึ้นถึง15โวลต์นะฮะโหมดนี้ก็ชาร์จได้นะฮะแต่ถ้าเป็นรถที่พวกมีกล่องผมแนะเลยนะฮะให้ถอดขั้วชาร์จนะฮะถอดขั้วแบตขั้วลบออกนะฮะเพราะว่าไอ้คลื่นตัวนี้มีผลกับกล่องระบบไฟนะฮะ ซึ่งโหมดนี้จะชาร์จช้ากว่าปกตินะฮะแต่ว่าโวลต์มันในการชาร์จมันจะสูงนะฮะมันจะเข้าดีกว่าแต่ว่ามันจะช้ามากนะฮะ ผมก็แนะให้ใช้โหมดธรรมดาก่อนให้ลองดูก่อน ตอนนี้12โวลต์ 5.8 แอมป์ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะ ครับ ครับมาดูนะฮะอันนี้หลังจากชาร์จนะฮะได้24ชั่วโมงแล้วนะฮะ ก็มาดูนะฮะอันนี้มันเต็มแล้วนะฮะผมกดเพื่อให้ดูนะฮะว่าการทำงานของเครื่องมันเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ถ้าเป็นโหมดธรรมดามันแจ้งเต็มแล้วนะฮะนะฮะ full นะฮะนั่นโวลต์ชาร์จจะได้14กว่าๆแล้วเครื่องมันก็จะตัดทิ้งนะฮะ แต่ถ้ากดเป็นโหมด repair นะฮะกดเป็นโหมด repair นะ ปึ๊บ นะมันจะขึ้นได้ถึง15แต่ว่ามันจะนั่นนะฮะ มันจะกระตุกเป็นช่วงเป็นช่วงของมันนะครับ พันนะฮะก็นั่นนะฮะไอตัวนี้มันจะสูงกว่านะฮะซึ่งจะชาร์จต่อก็ได้นะครับผมหลังจากที่ว่าชาร์จโหมดธรรมดาเต็มแล้วก็จะกดไป repair เพื่อชาร์จต่อ แล้วก็มาเก็บงานอีกทีด้วยกันเป็นชาร์จแบบธรรมดานะฮะโดยกดปุ่มนี้นะครับผม ครับคราวนี้ก็จะมาวัดค่ากันเนาะ นะฮะอันนี้เต็มแล้วนะฮะดูนะฮะ เต็มแล้วนะฮะอันนี้ผมชาร์จโหมดธรรมดานะครับ ก็จะชักออก อันนี้ก็จะมาวัดค่ากันนะฮะแบต3 ปีนะครับ3 ปีนะฮะนี่นะฮะนี่มีมุมลูกเดิมนะฮะ โอเคก็จะมาดูค่ากันนะฮะ ได้520นะครับอันนี้มันยังร้อนอยู่นะฮะเดี๋ยวถ้าทิ้งไว้ให้เย็นก็น่าจะขึ้นมากกว่านี้นะฮะ ได้ค่า520 CCA นะฮะโวลต์มี 13.65 มิลลิโอห์มมี 5.75 นะฮะอันนี้พ่อเพิ่งปลดเครื่องนะครับ ครับ ก็ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู เสียงคือจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม ครับผมเสียงดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ครับก็ ครับจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะฮะ